เฮ็ดหยังก่อนนี่ คือทั้งเชื่อมทั้งหยีตา เดี๋ยวเห็นอยู่บ่ เอาช่างไปไสช่าง
โอ้ย ช่างเฮ็ดงานเที่ยงธรรม
<laughs> ทีมงานเที่ยงธรรมบ่ ทำงานเที่ยงธรรม เที่ยงค่อยมาทำ ไปไสแล้วบาดนี้
ไปกินข้าว
<laughs> มาสร้างว่าแท้
เชื่อมเหล็กได้สองตัวไปกินข้าว
เจ้าของรถเป็นคนตัดเหล็กไว้ให้แล้ว
ตัดเหล็กแต้มติ๊กไว้พร้อม
เออ
ช่างมีหน้าที่มาเชื่อมอย่างเดียว
หนักอกหนักใจเลยนี่ บ่ทันแล้วอยู่ หลายมื้อแล้วนี่
ช่างเที่ยงธรรม จั่งใดคิดว่าเป็นตาจ้างเด้อช่างของเพิ่น
เอาไฟลงอีก เอาไฟลงอีก
ไฟแฮง
เออ ไฟแฮงโพด เอาไฟลงอีก ดึงใส่มันไฟตกพุ้นนี่ ตกฮอดเฮือนหลังพุ้น เนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดคอก เฮ็ดคอกงัว เออ เพิ่นเฮ็ดคอกงัว เฮ็ดคอกใส่รถ ทางนี้เปิดท้ายครับ เอางัวขึ้น แวบ นี่ผู้ซอยลงมือเองเลย จ้างลูกน้องมา ไม่ได้เวียกได้งานมันว่า เชื่อมคือบ่ใส่น้ำตาล
หวาน
<laughs> บ่มักหวาน
โอ้ย
เป็นจั่งใดนี่ เป็นตาคือบ่ เอาค้อนมาเคาะนำแหน่เนาะ
แต้มเปลี่ยน เปลี่ยนลวด โอ้ คือ
มันต้องเฮ็ดสีพร้อมบ่นี่
ใส่ตั้งแต่สีขาว ใส่แต่หม่องแต้ม
นี่เวลาไอ้นี่ต้องคาดไว้อย่างนี้ ต้องคาดหม่องนี้เป็นสีดำ สีดำ สีดำ
มาตั้งแต่งามกว่า
เอาก็เปียงจักหน่อย จักหน่อยจะได้ของงามเนาะ งาม
ผ่านขนส่งบ่นี่ ถามพี่ถามน้องเหมือนกันนะ
เอ้า คันบ่ผ่านเฮาก็ถอดดากออกหั้นตั่วเนาะ ขนส่งเขาให้จักเมตร ถามเบิ่งไป
โอ้ เขาเป็นตาผ่านขนส่งบ่พี่น้อง
<laughs>
บอกแน่ นี่ นี่ นี่
เอานี่เปิดขึ้นได้บ่เนี่ย เอางัวขึ้น
จะผ่านขนส่งบ่
<laughs> ผ่านไปซ้าย มันบ่ยื่นพอเมตร
บ่
บ่พอเมตรอันนี้ จักเซน 70 บ่
70 ถึงบ่บุ
บอกว่ายื่นเสมอฝาท้ายมันบ่ ส่ำฝาท้ายเลย บ่ เออ จักเซนลองวัดเบิ่งนะ นี่
ยื่นยาวกว่าฝาท้าย
ซอยกันบอกนะครับ เพิ่นได้ยื่นออกหลายปานใดได้
โอ้ย
จักเซน
60
60 เซน บ่ วัด เขาวัดตีนพี้ วัดตีนพี้
สั้นกว่าฝาท้ายอีก
เขาวัดตีนพี้
ฮะ
วัดข้างล่างพี้ วัดตีน เออ ตีนสุดนี่ข้างล่างจักบาท จักเมตร จักเซน
65
บ่ถึงดอก
บ่ถึง 60
เอา 70 ซะไว้ เพื่อเหลือเพื่อขาด เพราะตัวนี้มันต้องยื่นออกมาท้ายอยู่แล้ว กันไฟท้ายเด้
ไฟท้ายทางในพี้เด้
เออ
พี้เด้ เอา ไฟท้ายอยู่พี้เด้ นี่แม่โตสุดดากมันเลยแม่
เอานี่เชื่อมไว้หยัง คือเอาไปใส่ค้ำซื่อๆ บ่ เอาไว้แต่ค้ำยืนไว้ซื่อๆ นี่ตอนนี้
ค้ำยืนเอาน้ำหนักซื่อๆ ยามนี้ใส่ถอดออก
อ๋อ
นี่ถอดออก ไม่ มันยาวกว่าฝาท้ายอีกคืบหนึ่งเลย ตอนนี้พอดี ได้
เริ่ม ผู้ซอยเริ่มอุกอังเอาแล้วครับ เฮ็ดมาจักอาทิตย์แล้วนี่ 3 อาทิตย์บ่ 3 สัปดาห์
3 อาทิตย์สิเข้า
<laughs> 3 สัปดาห์สิเข้าสี่แล้ว คันครบสัปดาห์นี้เป็นครบสี่พอดี
ช่างก็มีฝีมือดอก ช่างการ
ช่างฝีมือดีแต่ว่าหันคร้าน
ฝีมือของเขาจะได้อยู่
บัดนี้สิมายามใดบัดนี้ สิบ่ 4 โมงพุ้นติ
ครับ 4 โมง
เข้าท่าอยู่ว่ามันเรือพุ้นแล้วนี่ อันนี้เอาไว้แต่ขนงัวครับ ใส่ยื่นท้ายไว้แต่ขนงัว ซอยกันเบิ่งแหน่ครับ เป็นจั่งใด เป็นตาผ่านขนส่งบ่ สิไปตรวจสภาพใหม่
บันไดงัวได้ บันได
อันนี้บันไดงัวขึ้นครับ เวลาขึ้นก็เปิดลง
เวลาขึ้นเปิดลง วางลงที่ดิน
อันนี้ใส่หยังอีกบ่นี่
ใส่พรม
ใส่พรมอีก
พรมอย่างดี
โอ้ อย่างดีเลย พรมแดง
พรมแดงอย่างโก้
ใส่งัวตัวสวยๆ
โอ้ย ใส่สวยนะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ